พี่น้องพ่อช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ มึงมันสิพาส่วนไปหยังวันเถาะ
ที่พาไปอะ เอาของดี
อยู่ไสล่ะ
วันนี้เราอัน วัดเราแสดงอยู่ที่วัดไลลา
เลไล
โอ้วัดเลไล
เล่ไล่สนอก โอ้ย
วัดเลไล อันวรกวัดวิหารนะครับ
<laughs>
มันอ่านจังไดบุ
เสียขี้หยังของมึงดอกโอ้ยกูเหลือเมีย
อัน วัดนี่ วัดนี่อุ๊ยพี่น้องวิหารงามงาม
ตีอุ้ยอีหลีขี้เขามาแหม
กวางโพดเด้ กวางน้ำไงพวก
โบสถ์
วิหารบ่แม่นโบสถ์เด้อพี่น้องวิหาร
วิหารบอก
แม่นโบสถ์อยู่ฝั่งนี้วิหารอยู่ฝั่งนี้
วิหารกับโบสถ์บ่คือกัน
วิหารงามงามพี่น้อง
วิหารนี่มันสิเป็นโตที่มันหารออกมา ท่านโบสถ์มันจะเอาไว้บวช
โอ้บ่
เอาไหม
วิหารมันจะเอาไว้คิดเลข
อิหยังเกาะ จี
เออบ่
คิดคำถามบอกโอบอก
เอาไว้ที่นี่วิหารก็เอาไว้คิดเลขนั่นแหละ
เออ จี
แม่นบ่
เออ
อืมโบสถ์เด้
อืม
โบสถ์เอาไว้บวช
เขาว่าไป
อีหลีติ
มุกนี่ได้อยู่แต่ว่า
โอ้สะพอแล้วเนาะตอนบวชเขาไปอ้อมโบสถ์เนาะ
มึงเอาไป
เออ
เออ
เขาบ่ได้ว่าอ้อมวิหารจักเที่ยเนาะ
เขาก็บวชเขาก็ไปอ้อมโบสถ์ได้หรอจะ
เนาะ
แม่นบ่
เคยแห่นาคอ้อมวิหารอยู่บ่
<laughs>
บ้านข่อยมีแต่แห่นาคอ้อมโบสถ์ได้หรอ
ใคร
ไปเอามาเอามาเอามา
วิหารเขาเอาไปคิดเลข
แม่นบ่
เออ
สะพอเด้อ
เวลาจะไปกินน้ำหลายๆคนจะก็ไปจะก็คิดว่าเราจะเอาไปใส่เอา
หาร
เออกันตัว
เขาเป็นคนความรู้หลายผู้ว่าราชการที่หนึ่งชื่อว่าสมเด็จพระยอดฟ้าจุฬาโลก
บ่ แม่นบ่
ว่าดิพระมงกุฎเกล้าได้เหรอ
แม่นอยู่ติ
อาเทียงข่อย
ไก่ก็เก้าอีก
สะพอ
ไปเรีย
วิหารบวกลบคูณหารหลายแม่นบ่
นประวัติศาสตร์ได้คะแนนเกรดสี่
สะพอ อ้อมวิหาร
เดี๋ยวมึงไปเรียนเปลี่ยมใด
ว่าจะชนะก็เสียงอย่างเดียว เอาความชนะไปก่อน
มึงไปเรียกคัมภีร์ใบตาลติ
กลัวคำพี่ใบหนาดคักๆ
อันม่วน อันนั้นอันม่วนปวกย้อมันสวยไปแล้วเพิ่ม ปวกย้อมันสวยไปเลยก็เลยอ่านบ่เบิด
ก็เลยเฮ็ดให้อันนั้น ลบเลื่อนแหมก็เลยขาดหายไปหั่นนะก็เลย
เอออาการหายไป
คิดว่าหั่นนะ
มุกข่อยแต่ละมุกปล่อยไปนี่ได้มันสิได้หัวย้อนหลังเด้
ดี
ช่วงปล่อยนี่บ่ได้หัวดอก
เอามันเป็นมุก
เป็นหยัง
ดี
มันเป็นมุกแปดจังหวะมันต้องคิดก่อน
คิดบ่ทันใด
มันเป็นมุกแปลกแต่ว่าได้หัวนะ
โอ้
มุกแบง
เขาคือบ่ทันออกตอน
แบบว่า
เออขึ้นมาท่านออกมัน
มาสลก่อน
มันได้มองบ่ได้นี่แหมมันได้หัวมองจี๊ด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 อะไร
ขึ้นออกแล้วจังหัว
มันบ่ฉีดเด้มันกา
น้ำเสียงอีกาห้องนั่น
เออมันได้หัวมองมองคนอื่นเมียดไปเราก็นั่งแนวหน้ากันเออนี่แหละมันสิได้หัว
พอเรียนจบปุ๊บหรอก
เออเออนั่นแหละมันได้หัวมองนี่
พลังมุกกัน
เออ มีหอดแมววัด
เอาจานยาวคือเงียบแท้
เอาละคิดมุกอยู่
บ่
ตี
มันมีมุกหรอก
ใส่ละมัน
เน่เน่มีเสียงแล้ว
มึงเป็นยังไงเป็นตะมอมแรงบ่
โอ้
บ่
มม
เราเศร้าเราเศร้าไปแล้ว
ฮะ เท่าไหร่ก็
บ่หรือมุม
บ
ม
มม
อ
อม
มมเดี๋ยวมันบ่
เครื่องเสียงนักแน่น
บ่มุม
มม งอปากอยู่
เครื่องเสียงนักแน่นอยู่
มื้อนั้นแหลกกวดตรวจกูว่าแต่สิบ่ยัง
จนอยู่ข้าวัด
ปานนี้3มื้อจังอาบน้ำ กูว่ามันบ่ยังย้อนมันสิบ่มันบ่อาบน้ำนี่ล่ะกูว่า ปะมันสิดึก
ไปศาล
ศาลหยัง
วัดนี้นะครับเป็นวัด ที่ มีศาลของนักร้องดังนะครับ ท่านหนึ่งนะครับ นักร้อง ลูกทุ่งชื่อดังนะครับนั่นก็คือศาลของอัน คุณพ่อ สัญญาสายันนะครับ
สายันสัญญา
สัญญานิรันดร
แม่นบ่
ฮะ
คุณพ่อสายันสัญญา นะครับพี่น้อง
ป้าสิไปเบิ่งค่ะพี่น้อง
มาเว้นสิเป็นคลิปเลี้ยวของอัน ไอ้ขมอดไปไหว้มาแล้ว
เว้ยเราไปถวายเสียงมาแล้ว
ไปถวายเสียงมาแล้วอันนี้ก็จะไปถวายเสียงกันครับเพราะว่า
ตีป้าเฮา
เพลงแรกก็คือเพลงของเรา
เออ
ครับนั่นก็คือเพลงตัวไก่ใจเหงา
ตี
เพลงลองเล่นก็มีพี่น้องเพลงไก่จ๋า
ตีออกหูใด เอา
ออกหูหลังหมด
ตี
ออกหูหลังหมด
โอ้ยหาใส่หาหัว แกเฮา เดินทางจากนี่ไปไกลมอ
เดินทางจากนี่ไปประมาณโลนึง
โอ๊ยบ่ไปดอก
ออกมา
มันจิตสวดไป
เข้าไปได้
ปาดอย่าว่า
ไม่อันนี้มันใกล้มันทะลุนี่มันใกล้ใกล้
ไม่ใกล้
ไม่ใกล้หรอ
ไม่ใกล้
เดี๋ยวลองเดินก่อนนะ
ไม่ใกล้ ก็บอกว่าไม่ใกล้
เสียงแต่ไม่ใกล้
ไม่ใกล้ แผ่วมาก
สวัสดีครับพี่น้องค่ะเอาสิไปใช้กันเหนียว
เอา
ทำคืน
พระเจ้าได้ยังกินเนาะ โอ๊ย
ลาบก้อยไส้แซ่ขัวหนูปิ้งปลาหมึก
กินมาหมดแล้วกูได้กินแต่เงียนเขาล่ะ
ว่าก็ได้กินสม
ก็เลยไปบ่ฮอดดอก กลับคืนมาแล้วจักอยู่ไสบุ เนี่ยสั่งผ้ายางพาตลาด คนบ่ย่างหลาย นั่นกินข้าวอีกแล้ว โอ้ยต่อมาใส่เสียสู่ สายลมจะมา ไม่หยังเนาะบัด <coughs> ไปได้ชาเขียวดำมา แต่งหน้าดีกว่า พี่ป่ะแม่
นั่นแหละ เลี้ยงวันเดินผ้าก็เลี้ยงอยู่จำบ่ได้
อ๋อ มื้อนั้นหนูไปตำหนูบ่เห็นแม่ หนูก็เลยจื้อบ่ได้
นั่นน่ะมะกอก็น้อยไปแล้ว
ขอบคุณค่ะหนูว่าจะกินข้าวอิ่มแม่
โอ้ย
เสียดายจังพุ่นละตอนดึกๆพุ่นละ
กินน้ำหลาย
จ้า
เมื่อใดกินจะไป
ครับ
ตามกินเอา
<laughs> สรุปแล้วบ่ได้หยังจักอย่าง
บ่ฮอด
<laughs> ไปบ่ฮอดจักอยู่ไสบุ
ฮ้อนแห้งเมื่อยหลาย อันฮอดเครื่องทางหลบ
กลับคืนมา
พี่น้อง บ่ไหว ได้แต่กาแฟดำมา
เออเดี๋ยวจะชาเขียว โอ้ชาเขียวปะเนี่ย
ชาเขียวเนี่ยคือเป็นสีเหลือง
ชาไอ้นั่นชาเขียวดำ
พอแล้วก็ย่างไปอีกก็จักรอบนะครับ
ไปหยังโอ้ยเปื้อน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 
บ่ได้หยังว่าหั่น
เพราะ กับเขาก็เจ้าดีกว่าบ้านเฮานะ
อันย่างหลบมาแบบบ่มีความคิดหยังแหมย่างซื่อๆนี่
กับเขาไทย เออย่างแล้วก็ไปฮอดเครื่องนึงแล้วก็ย่างกลับขึ้นมา
ก็จังใหญ่แค่มาอยู่วัดจังซี่
เอา
เอางาน 10มื้อพุ่นเนาะ
ว่าดีเถอะวะ 10 วัน 10 คืน
10 วัน 10 คืนหมอลำวันนี้วันแรกวงแรก ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน
แมนไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนอีหลี
ในสุพรรณโอ้อันในจังหวัด
เขาเจ้าตื่นเต้นมากเลย เออ
มานั่งเฝ้าแต่
10 วัน 10 คืนสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นเป็นคืนแรกเป็นวันโอ้เป็นหมอลำวงแรก
คืนสุดท้ายนะครับวันนี้มาดมเยี่ยวดมขี้เขานะครับ
ว้าว
แต่ไม่เป็นไรครับ
สอดแจ้งจางปางบัดนี้
ไม่เป็นไรครับหอยสอนลำ ไม่เป็นไรครับดมได้
เอออยู่ทางพุ่น
หอยสอนลำน้ำเพชร
วันนี้บ่
หอยสอนลำดมขี้ดมเยี่ยวก็บ่เป็นหยังครับ
ว่าเป็นอย่างดอก
ดมคือเก่า <laughs>
หามเลย
อันว่าดมหอยสอนรามน้ำเพชร ไม่หยังอีก
ไม่อย่างเยอะ ฮะ
เราอยากได้
จะได้ผัวเขา
อ๋อ
มา
เอาติยังขัดเดี๋ยวเอาไหม
เราอยากได้กล้อง
ฮะ
กล้อง
อยากได้กล้อง
กล้องถ่ายรูป
บ่
แต่ว่าโทรศัพท์ซื้อมาเฮ็ดหยังสิ
กล้องบ่
แต่มันบ่สวยแล้วเขาอยากได้สั้น
วายุอันกำลังสิบอกว่าขยะได้กล้อง
เขาอยากได้แบบ เห็นทุกหูคุ้มขนยังสิ
ขยะได้กล้องย่างเขาไปเซเว่นน่ะบักหลายเลย
10 บาทเอาพอสิซื้อให้อยู่10 บาทแต่
ฮะ
ๆบอกอีหยัง
ขยะได้กล้องย่างเขาไปเซเว่นบักหลายเลย
มึงเอ้ย
คนละกล้อง
อย่าลืมเวฟเด้อ
อันนั้นเข้าตัว
อันนั้นเขากล้องอุ้ยกูว่ามันกล้องวงจรปิด
อ๋อติ
สั่ง
อุ้ยผู้ใดสิเอากล้องวงจรปิดไปเว็บเถอะเนาะ
เอาละเออ เออของมึงน่ะกาอีหลีกามาเลยทีเดียว
ยังไปพ่อกินต้มไก่
เออเอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมค่ะสวัสดีค่ะเอา8
เอามันจะเปิด
นาทีเหรอมี
ได้บ่